ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคตอนนี้อยู่เกม Elite Moto Brasil นะครับเรียกว่า Elite Auto Brasil เออเป็นเกมแนวขับรถนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะครับ เกมนี้เขาเตือนไว้ก่อนนะโฆษณาค่อนข้างเยอะนะแนะนำให้ปิดเน็ตเล่นนะแต่อันนี้ผมเปิดเน็ตอยู่เนี่ย เออจริงแบบนี่คือรถในเกมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนแรกมันจะเป็นจักรยานนะผมก็ เขาเริ่มเกมมามันจะเป็นจักรยานแต่ว่ามันสามารถเล่นรถคันอื่นได้ฟรีๆนะมาแค่ดูโฆษณาเนี่ยอันนี้คันแรกนะผม นอนด้านะครับนอนด้า อันนี้เป็นวิบากนะอันนี้เป็นแบบรถแบบเนี่ยนี่เท่ นี่รถก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูอุ้ยอันนี้เท่มาก มีแบบ ทรงเชงไงไม่น่ามีนะ บราซิลเขาขับเฮ้ยโอ้โห เนี่ยเราสามารถกดซื้อตัวนี้ได้นะถ้าเราซื้อไม่ได้แล้วก็มาดูโฆษณาตัวนี้นะกดซื้อไปแล้วปุ๊บ รอแล้วก็รอโฆษณามามีรถยนต์ด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บนึง โอเคมาเฮ้ยมีรถรถยนต์ด้วยนะผมมีคันเดียว มีคันเดียวนะรถยนต์นะแต่ก็เฮ้ยแต่ว่าขับได้อยู่นะเราค่อยขับนะตอนนี้ตอนนี้ดูโฆษณาแล้วก็ได้รถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปขับดูอันนี้ก็เป็น คนสามารถแต่งได้นะ แต่งฟรีเฮ้ยแต่งฟรีป่ะเดี๋ยวเราแต่งหน่อย เออแต่งแต่งหมวกหน่อยนะครับ เขียวแล้วกัน เสื้ออันนี้ อุ้ยถอดเสื้อด้วยว่ะ วัยรุ่นบราซิล เชี่ยไม่เด็กแว้นจัดอะ ทรงแบบเด็กแว้นเลยอะ อะไรกันเกมไปไม่ได้เกมเปลี่ยนได้อยู่ อ่าเดี๋ยวเราไปขับเล่นกันแบบในโฆษณามันเยอะนะครับเกมนี้แนะนำให้ปิดเล่นนะแต่ถ้าปิดเล่นมันก็จะ เอ่อดูแบบซื้อรถไม่ได้นะ มา เอ๊มาแล้วฮะ นี่คือรถของเรา เชี่ยไม่เอาจัด ดูดูดิรถแบบ เท่เกินนะได้ถอดถอดไปได้ด้วยนะ นี่โอ้โหไม่ถอดแว่นได้ ดูรถเราครับ โคตรสวยก็เท่นะครับเนี่ยก็ถ่ายรูปได้ด้วยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปดูดิ นะครับนะ ขับไปดูแล้ว โอเคขึ้นรถครับผม นี่นี่เราสามารถเล่นท่าด้วยนะนี่ ไหม ใส่หมวกกันน็อกด้วยนี่โอ้โหไม่เฟี้ยวเปิดหมวกเปิดหมวกโอ้โหบอกเลยว่าสมจริงจัดจัด เดี๋ยวลองไปแว้นดูครับไป อืมนี่นี่นี่ยกเรายกเราโอ้โห อืมอืมไปไปดิ เดี๋ยวขอท้าต่อดิ เล่นยากเลย โอ้โหชน ใช่ชน เอ๊ะขึ้นมาขึ้นมา โอ้โหไม่เท่ว่ะน้อง ดูดิ ยังไม่เอาจัดอะ แคปภาพไปดิเอ๊ะ ไปครับผม โอ้โหยกล้อ ยกล้อยกล้อแม่งเออบิดลอยเลย จะบ้าตายเอายกไปได้รถยกไปได้อะ เฮ้ย โอเค อันนี้นี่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 ยกล้อครับ เออโอเค ชอบอ่ะ นี่ยกล้อโอ้โหเฟี้ยวจัดไปดิ โอเค ก็คร่าวมานี้นะคือมีใครอยากเล่นก็ลิงก์ก็เดิมลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปโหลดกันได้ผมเกมนี้